เลยครับ
อ่าขอบคุณ teacher นะ
รำสีนวลค่ะ
รำสีนวลเชิญครับเชิญกลางเวทีเลยครับ
คะ และชุดต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงของน้องปณิตาชัยรักษานะคะ นักเรียนชั้น
เอาท่านผู้ชมพร้อมหรือยัง
ปหนึ่ง ค่ะ
ท่านผู้ชมพร้อมหรือยัง นักเด็กพร้อมยัง พร้อมครับดนตรีพร้อมยัง พร้อมครับดนตรีพร้อม
รำสีนวล
ท่านผู้ชมพร้อมยังพร้อมตบมือดังๆ
การแสดงชุดรำสีนวลค่ะ จากน้องคุณน้องค่ะ
สีนวลชวนชื่นเอ่ย เมื่อยามเช้า รักเจ้าสาว สีนวลเอ่ย หวนคิดถึง เฝ้าคะนึง อยากให้ถึง วันที่ สีนวล
เอาปรบมือดังๆ